เรามาดูการแบ่ง subnet นะครับครับดูว่าเขาแบ่ง subnet กัน ได้อย่างไรนะครับ ในการแบ่ง subnet นะครับนั้นครับก่อนอื่นขอนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าเหตุผลของการแบ่ง subnet นะครับนั่นมีประโยชน์อะไรนะครับ การแบ่ง subnet นะครับนั้นมีประโยชน์นะครับอยู่หลายประการครับ ประการหลักๆเลยนะครับก็คือการแบ่ง subnet จะช่วยให้ลดปัญหา broadcast ที่เกิดขึ้นจากคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งนะครับหรือคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยนะครับไม่ให้ฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งเครือข่าย ในกรณีที่เครือข่ายนั้นนะครับมีจำนวนคอมพิวเตอร์นะครับอยู่เป็นจำนวนมากนะครับคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีการผลิตนะครับ broadcast ซึ่งเป็นกระแส traffic หรือจราจรนะครับที่นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับเพราะว่ามันจะใช้ bandwidth ของเราไป นะครับงั้นวิธีการที่จะลดนะครับปริมาณ broadcast เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้ครับโดยการแบ่ง subnet งั้นพอเราแบ่ง subnet แล้วนะครับครับแล้วเราเอาเราเตอร์เนี่ยนะครับมาคั่นระหว่าง subnet นะครับเพื่อเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ใน subnet เข้าด้วยกันนะครับครับจะช่วยได้มากนะครับเพราะว่า broadcast นั้นจะไม่สามารถวิ่งข้าม subnet ระหว่างกันได้เพราะว่าเราเตอร์จะบล็อกเอาไว้ไม่ให้ broadcast นั้นเนี่ยวิ่งข้ามไปมานะครับระหว่าง subnet ได้ ผลก็คือ ครับยิ่งเราแบ่งนะครับ subnet ออกมามากเท่าไหร่นะครับจำนวน broadcast นะครับเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับตามอัตราส่วนของการแบ่ง subnet นั้นการแบ่ง subnet ก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับการแบ่ง subnet นั้นนะครับก็สามารถนะครับทำได้ครับดังต่อไปนี้นะครับ ในการแบ่ง subnet นั้นก็มีหลักการอยู่ว่านะครับก็คือการยืมนะครับการยืมนะครับ host bit ครับจากในภาพนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นเครือข่ายใน class B class B นะครับก็จะมีนะครับใน 16 บิตแรก 16 บิตแรกนะครับนั่นจะเป็นครับเป็น network bit ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการแบ่ง subnet ได้ งั้นนะครับการแบ่ง subnet จึงมุ่งประเด็นไปที่นะครับตัว host bit ในกรณีนี้นะครับ host bit มี 16 บิต ถ้าเราต้องการจะแบ่งเครือข่ายย่อยๆ นะครับแบ่งเครือข่ายย่อยๆสมมุติว่าใน class B นะครับนั้นครับ host bit มี 16 บิตงั้น 16 บิตจะเท่ากับ 65,534 เครื่อง หากเราต้องการจะแบ่ง 65,534 เครื่องนั้นออกเป็นเครือข่ายย่อยๆเป็นกลุ่มๆก็สามารถทำได้ครับอยู่ที่ว่าเราต้องการจะแบ่งนะครับประมาณกี่เครือข่ายนะครับ โดยเราดูจากนะครับครับจำนวนบิตที่เราจะไปยืมมานะครับงั้นการกฎกติกาในการแบ่ง subnet ก็คือการยืม การยืมบิตนะครับที่เป็นของ host bit นะครับส่วนจะยืมมากี่บิตนะครับก็เราก็มาพิจารณาดูว่าเราต้องการจะให้มี subnet นะกี่ subnet แล้ว1 subnet จะมีคอมพิวเตอร์ประมาณกี่เครื่องนะครับเราก็ไปยืมบิตมานะครับในการยืมนะครับอย่างในภาพนี้นะครับเป็นการยืมมา5บิตงั้นยืมมา5บิตนะครับก็2นะครับ2ยกกำลัง5นะครับนะงั้น2ยกกำลัง5นะครับนะเราก็จะได้ถึง32เครือข่าย นะครับ32เครือข่ายย่อยนะครับส่วนที่เหลือนะครับอีก11บิต11บิตแล้วก็2ยกกำลัง11นะครับนั่นคือจำนวนของคอมพิวเตอร์ที่สามารถนะครับมีได้ในแต่ละเครือข่ายย่อยหรือ subnet นั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูนะครับวิธีการแบ่ง subnet อันนี้คือเป็น ตัวอย่างการแบ่ง subnet นะครับในคลาส C นะครับเราจะเห็นนะครับว่าครับ ในภาพเนี่ยนะครับถ้าเรายืมมา1บิตนะครับเราจะได้2 subnet ถ้ายืมมานะครับครับ2บิตเราได้4 subnet ยืมมานะครับ3บิตเราได้8 subnet นะครับยืมมานะครับ4บิตเราได้16 subnet และยืมมาครับนะยืมมานะครับ5บิตนะครับเราได้32 subnet ส่วนที่เหลือ จากการยืมก็คือนะครับเป็นบิตที่เรานำมาใช้เพื่อการคำนวณจำนวนของ host หรือคอมพิวเตอร์ในแต่ละ subnet นั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการแบ่งนะครับ subnet นะครับในคลาส C นะครับนั้นเป็นยังไงบ้างครับมาดูตัวอย่างครับ จากที่เราทราบแล้วนะครับว่ายืม1บิตได้2 subnet นะครับนะฮะยืม2บิตนะครับได้4 subnet ก็คือยืม3บิตนะครับได้นะครับ8 subnet ครับยืมมา3บิตแล้วก็2คูณ2คูณ2นี่ก็คือนะครับบิตที่1บิตที่2บิตที่3นะครับจะเท่ากับ8 subnet นะครับนั่นเองนะครับนี่คือที่มานะครับทีนี้นะครับ ในการใช้งานจริงๆในการแบ่ง subnet จริงๆนั้นนะครับเราทำแบบนี้ครับสมมุติว่าเราต้องการนะครับแบ่งนะครับครับใช้งานนะครับประมาณสัก6 subnet 6 subnet นะครับเราลองดูซิว่าเราจะยืมมาสักกี่บิตนะครับนั่นนี่อันนี้คือในส่วนของ host bit ซึ่งมีอยู่แล้ว8 8 บิตนะครับสมมุติว่าถ้าเรานะครับยืมมาสัก3บิต นะครับเราทราบแล้วครับว่าครับ3บิตนะครับเนี่ยเราจะได้นะครับถึงนะครับ8 subnet แต่ว่าในการคำนวณใช้งานจริงๆนะครับนั้นเราต้องทำแบบนี้ครับนะก็จะเป็นนะครับก็คือ2ยกกำลัง3อันนี้คือบิตนะครับบิตที่ยืมมานะครับบิตที่ขอยืมมา ครับนะฮะแล้วก็ลบด้วย2ครับเหตุผลที่เราต้องลบด้วย2นะครับนั้นก็เพราะอะไรก็เพราะว่านะครับครับใน2อันนี้นะครับ1ก็คือนะครับก็คือเป็นนะครับ IP สำหรับนะครับ IP ของเครือข่าย ของเครือข่ายย่อย นะครับอีกอันหนึ่งก็คือนะครับ broadcast IP ของ broadcast นะครับของ broadcast ประจำเครือข่ายย่อย นั้นๆนะครับงั้นด้วยเหตุนี้จึงต้องลบด้วย2ผลก็คือนะครับก็จะได้นะครับเพียงแค่6นะครับ6เครือข่ายนะครับก็คือ2คูณ2คูณ2นะครับนะลบด้วย2นะครับก็จะเหลือ6เครือข่ายนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับเราก็นะครับจะเห็นว่าที่เหลือก็คืออีก5บิต5บิตนะครับเราก็เอานะครับ2ยกกำลัง5ลบด้วย2นะครับก็จะเท่ากับนะครับ30ก็หมายความว่านะครับ1เครือข่ายย่อยนะครับสามารถนะครับมีคอมพิวเตอร์ได้เต็มที่ไม่เกิน30เลขหมายหรือ30เครื่องนั่นเอง นะครับนี่ก็คือตัวอย่างการแบ่งนะครับ subnet นะครับสำหรับในคลาส C แต่ถ้าเป็นการแบ่ง subnet นะครับในคลาส B นะครับคลาส B เนี่ยนะครับเวลาแบ่ง subnet ครับเขาเริ่มจากตรงจุดนี้ไม่ใช่ตรงข้างหลัง นะครับคลาส C เริ่มจากข้างหลังเพราะว่าในคลาส B นะครับในคลาส B เนี่ยก็คือ16บิตหลังนะครับเป็น host งั้นเราจะเริ่มต้นนะครับแบ่งที่ในช่องนี้ก่อน นะครับเราต้องการจะแบ่งประมาณกี่เครือข่ายเช่นเดียวกันครับถ้าต้องการจะแบ่งนะครับเป็น6เครือข่ายย่อยนะครับงั้นเราก็จะแบ่งนะครับจากจุดนี้สมมุตินะครับเรานะครับแบ่งจากจุดนี้นะครับเรายืมมา3บิต นะครับเรายืมมา3บิตนะครับเราก็จะได้นะครับครับทั้งหมดก็เป็นนะครับครับ8นะครับ8เครือข่าย นะครับ8 subnet ลบด้วย2นะครับก็เท่ากับนะครับเป็น6นะครับเป็น6 subnet ครับแล้วที่เหลือล่ะครับที่เหลือนะครับก็นะครับทั้งหมด จาก16ก็เหลือ13บิตนะครับ13บิตก็2ยกกำลัง13นะครับลบด้วย2นั่นคือจำนวนนะครับของคอมพิวเตอร์ที่มีได้ในแต่ละ subnet นั้นๆในคลาส B นั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับเรามาดูต่อครับนะฮะนี่คือตัวอย่างนะครับการแบ่ง subnet นะครับในคลาส C นะครับที่มีการยืมมา3บิต3บิตนะครับนั้นเรานะครับก็จะได้นะครับทั้งจริงทั้งหมดนะครับในการใช้งานจริงนะครับเราก็จะได้นะครับ6เครือข่ายนะครับทีนี้นะครับเนื่องจากว่าเรายืมมา3บิตนะครับนั้นนะครับอาจจะก็จะมีการถ้าเป็นการคำนวณจริงๆนะครับนะเราก็จะได้นะครับทั้งหมดก็8นะครับก็คือ8เครือข่ายย่อยครับ ครับนี่คือ8เครือข่ายย่อยนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับจะมีบางเครือข่ายย่อยนั้นนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้ก็คือนะครับเครือข่ายครับย่อยอันแรกกับเครือข่ายย่อยสุดท้ายนะครับอันนี้สำหรับนะครับเอาไว้ใช้สำหรับเป็น นะครับเอาไว้สำหรับนะครับเพื่อต้องการนะครับเป็น broadcast แล้วก็ใช้นะครับเป็น IP เพื่อแสดงจุดเริ่มต้นของเครือข่ายนั้นๆนะครับ ครับอันนี้ก็คือเราก็จะเห็นนะครับจากในภาพเนี่ยนะครับ1เครือข่ายย่อยสามารถมี IP ได้ถึง30นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ายิ่งแบ่งเครือข่ายนะครับย่อยมากเท่าไหร่จำนวนสิ้นเปลืองของ IP address นะครับนั่นเนี่ยก็ยิ่งมีมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่านะครับการแบ่งเครือข่ายแบบนี้เป็นการแบ่งเครือข่ายนะครับใน class full นะครับ ครับนี่คือต่อไปนี้ก็คือเป็นภาพแสดงจุดเริ่มต้น นะครับนะภาพที่แสดงนะครับจุดเริ่มต้นนะครับของเครือข่ายย่อยนะครับอย่างในกรณีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่านะครับมีการนะครับแบ่ง นะครับมีการนะครับแบ่งนะครับครับเครือข่ายย่อยโดยการนะครับยืมมา3บิตงั้น3บิตนะครับก็จะได้8เครือข่ายย่อย งั้น8เครือข่ายย่อยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเครือข่ายย่อยนะครับอันแรกนะครับนั้น0ครับใช้ไม่ได้ นะครับนะครับ0ใช้ไม่ได้นะครับเช่นเดียวกันครับเครือข่ายย่อยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นนะครับเครือข่ายนะครับ255นะครับเป็นต้นนะครับก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับก็นะครับนี่คือเริ่มต้นนะครับจากนะครับหมายเลข0หมายเลข0นะครับก็จะเป็นนะครับครับเครือข่ายอันแรกนะครับครับ ถัดมาครับก็จะเป็นนะครับ ในเครือข่ายที่2เครือข่ายย่อย2นะครับสตาร์ทที่นะครับครับเบอร์ IP 32 เครือข่ายย่อยที่3สตาร์ทที่นะครับ IP เบอร์664นะครับนะไปจนถึงนะครับสุดท้ายนะครับ ครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นนะครับจุดเริ่มต้นของเครือข่ายย่อยนะครับในคลาส B จะเห็นว่านะครับเป็นการยืมนะครับมา5บิต นะครับมา5บิตนะครับก็คือเพื่อต้องการที่จะครับได้จำนวนนะครับ subnet นะครับถ้ายืม5บิตนะจะได้นะครับ32เครือข่ายย่อยนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับของเครือข่ายย่อยอันแรกนะครับเห็นไหมครับว่าใช้ไม่ได้เพราะเป็นเลข0นะครับนะงั้นนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นนะครับใช้สำหรับเป็น จุดเริ่มต้นของเครือข่ายย่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเบอร์นะครับจุดเป็นเครือข่ายย่อยสุดท้ายซึ่งเป็นสำหรับเป็น broadcast นะครับจึงไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ ครับนี่คือต่อไปนี้ก็คือเป็นการระบุจุดเริ่มต้นนะครับของ address ของแต่ละ subnet ใน class C ครับอย่างเช่นนะครับครับเครือข่ายย่อยอันแรกนะครับเป็นเบอร์0ครับเบอร์0นะครับนั้นเราไม่สามารถใช้ได้ ด้วยเหตุนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราสิ้นเปลืองไป นะครับส่วนนะครับครับเครือข่ายย่อยที่2นะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่า ในก่อนที่พูดถึงเครือข่ายย่อยที่2นะครับมาดูเครือข่ายย่อยแรกต่อไปก่อนนะครับ ครับเครือข่ายย่อยนะครับอันแรกเบอร์แรกไม่สามารถใช้ได้เป็นเบอร์0เพราะว่าเป็นเบอร์ประจำนะครับเครือข่ายนะครับส่วนนะครับเบอร์ที่2นะครับเบอร์ที่2ก็จะเป็นเบอร์1นะครับไล่ไปนะครับเบอร์1นะครับส่วนนะครับเบอร์2นะครับเบอร์2ก็ควรจะต้องเป็นนะครับอันนี้จะเป็นนะครับต้องเป็นเลข0นี่เป็นเลข1นะสไลด์นี้อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะครับนะครับ แล้วก็นะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นนะครับ เบอร์สุดท้ายนะครับเบอร์สุดท้ายนะครับของ เครือข่ายย่อยอันนี้นะครับเครือข่ายย่อยที่1งั้นเครือข่ายย่อยที่2ก็เริ่มต้นนะครับที่เบอร์32นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับสไลด์ที่แสดงถึงนะครับจุดเริ่มต้นของแต่ละเครือครับเบอร์ IP ของแต่ละเครือข่ายย่อย ครับต่อไปครับนี่คือตัวอย่างนะครับครับเบอร์ นะครับจำนวนของการแบ่ง subnet นะครับ ในคลาส A ก็คือหมายถึงถ้าเป็นจำนวนนะครับครับของ subnet นะครับ ครับ1ถึง1ถึง2เนี่ยนะครับก็คือ host bit ที่เราต้องใช้ นะครับก็คือ1นะครับงั้นจำนวนนะครับของนะครับ จำนวนของ host หรือคอมพิวเตอร์ต่อ1 subnet นะครับจึงอยู่ที่นะครับครับ8,308,000นะคือ 88,606นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับจำนวนนะครับของ subnet นะในคลาส A และจำนวนบิตนะครับที่จะขอยืมมาเพื่อให้มีการแบ่ง subnet ส่วนนะครับslash นะครับ slash นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะหมายถึงนะครับเขาเรียกว่า prefix นะครับนะ prefix นะครับก็คือเป็นการบอกนะครับหมายถึงนะครับจำนวน นะครับจำนวนนะครับจำนวนบิตนะครับที่เกี่ยวข้องกับนะครับใน subnet นะครับอันนั้นครับเรามาดูต่อนะครับ นะครับเช่นเดียวกันครับนะฮะนี่ก็คือตัวอย่างจำนวนของ subnet นะครับจำนวนของ host bit นะครับที่จะต้องมีก็คือหมายความว่านะครับ ในครับใน 24 บิต นะครับนะ24 บิตเรายืมมานะครับ13 บิต งั้น10 13 บิต นะครับงั้นใน 13 บิตนะครับนั้นเราจะได้นะจำนวนของคอมพิวเตอร์นะครับต่อ1 subnet นะครับคือ 2046เป็นต้น เช่นเดียวกันกับนะครับใน subnet นะครับของ class A เรามาดูนะครับ subnet นะครับของ class B กันบ้าง ครับในนะครับ subnet ของ class B นะครับนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่านะครับ จำนวน host bit นะครับของ class B เนี่ยมีถึง16 บิต นะครับเมื่อมี 16 บิตนะครับเนี่ยเราก็สามารถยืมนะครับยืมนะครับบิตนะครับมาใช้งานได้เยอะ นะครับงั้นยิ่งเรานะครับยืมจำนวนบิตนะครับเข้ามาใช้งานนะครับเนี่ยเอามาคำนวณนะครับหา หาจำนวน subnet แล้วก็จำนวนคอมพิวเตอร์ในแต่ละ subnet เนี่ยนะครับเราก็สามารถทำได้ดีขึ้นทำได้มากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราเนี่ยนะครับต้องการจะแบ่งประมาณสักครับไม่เกิน8 subnet 8 subnet นะครับเราก็ยืมมา3บิต นะครับยืมมา3บิตนะครับครับก็เราก็จะเห็นนะครับว่านะครับก็จะ prefix นะครับจะอยู่ที่นะครับครับ slash slash 19นะครับนะครับก็คือนะครับ ครับ6นะครับก็คือ ใน นะครับถ้าเป็น class B นะครับอย่างใน class B นะครับนั้นสองช่องแรกคือเป็น16บิตนะครับงั้นคำว่า10ตรงคำว่า slash 19เนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็มาจากอย่างนี้ครับก็คือนี่คือ16บิตแรกถ้ายืมมา3บิตนะครับก็คือ16 17 18 19นะครับงั้น slash 19นะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นการยืมมานะครับ3บิต นะครับยืม host bit เนี่ยมา3บิต นะครับนั่นเองงั้นนะครับพอยืมมา3บิตนะครับเราได้ไม่เกิน8 subnet 8 subnet นะครับเราสามารถมีคอมพิวเตอร์ได้ไม่เกิน 8,190 นะครับเครื่องนะครับต่อ1 subnet นะครับและถ้าเราต้องการจะแบ่งนะครับ subnet นะครับไม่เกิน64นะครับ64 subnet เนี่ยเราต้องยืมมา6บิต งั้นนะครับ6บิตนะครับเราก็จะนะครับ slash 22นะครับเราจะได้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับจำนวนนะครับ1,022 เครื่องนะครับต่อ1 subnet นะครับนี่คือสำหรับครับแต่ตัวอย่างใน class B นะครับซึ่งมีจำนวนของ host bit เยอะก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับในการแบ่ง subnet นะครับได้มากแล้วก็แต่ละครับแต่ละ subnet นั้นนะครับก็มีจำนวนคอมพิวเตอร์ได้มากเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ดีครับจำนวน subnet ยิ่งมีมากเท่าไหร่จำนวน host หรือคอมพิวเตอร์ต่อ1 subnet ก็ยิ่งน้อยลงมากเท่านั้น เพราะว่าจำนวนบิตถูกยืมไปมากนั่นเอง ครับส่วนนะครับใน class C นะครับใน class C เราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเรานะครับแบ่งนะครับครับไม่เกิน8 subnet นะครับแล้วก็ยืมมา3บิตนะครับ3บิตนะครับก็เราก็จะได้นะครับ255 255 255.224นะครับหรือ slash 27นะครับแล้ว1 subnet จะได้นะครับไม่เกินนะครับ30 เครื่องต่อ 1 เครือข่ายย่อยทีนี้คำถามนะครับว่า224นะครับหรือ slash 27เนี่ยได้มายังไงคำนวณอย่างไรนะครับก็ไม่ยากครับมาลองดูกันนะครับจากในนี้ สมมุติว่านี่คือ class C ล่ะ นะครับยืมมา3บิตนะครับเพื่อให้ได้นะครับไม่เกินนะครับ8 subnet นะครับก็ยืมมา3บิตงั้นเรามาดูครับ slash นะครับ27ได้มาจากนะครับนี่ก็คือนะครับอันนี้คือในนะครับอันนี้คือในนะครับ24 บิตแรกนะครับงั้นนะครับครับ network bit นะครับของ class C มีตรงนี้ ครับนี่ก็คือ 24 นะครับ 24 บิตแรก ครับงั้นนะครับเวลาที่เขามีการแบ่ง subnet นะครับเขายืมมา 3 บิต 3 บิตนะครับได้ 8 subnet นะครับแล้วก็นับกันนะครับ 24 25 26 27 นะครับงั้น 27 นะครับก็มาจากตรงนี้นี่เอง นะครับส่วนนะครับ 224 ได้มายังไงครับงั้นเรามาดูกันนะครับจากการที่นะครับเรามีการแบ่ง subnet นะครับไว้นะครับ2ยกกำลัง3ลบด้วย2นะครับเท่ากับ6 subnet นะครับแล้วนะครับเราจะเหลือ 5 บิตก็เพราะว่าเรายืมมา 3 บิตจะเหลือ 5 บิตงั้นนะครับใน 5 บิตที่เหลืออันนี้นะครับเอามาใช้เพื่อการคำนวณจำนวนคอมพิวเตอร์ในแต่ละ subnet นั่นเองนะครับงั้น 2 ยกกำลัง 5 ลบด้วย 2 จะเท่ากับ 30 นะครับเท่ากับนะครับ30 นะครับครับหมายเลขหรือ host นะครับต่อ 1 เครือข่ายย่อย ทีนี้นะครับใน 1 เครือข่ายนะครับใน 1 เครือข่ายเต็มๆเนี่ยนะครับสำหรับ 8 บิตนั้นมีคอมพิวเตอร์ได้ไม่เกิน 254 ดังนั้นนะครับเราก็มาคำนวณครับโดยการเอา 30 นะครับไปหักลบออกจาก 254 เราก็จะได้นะครับเท่ากับนะครับ 224 งั้นนะครับงั้นด้วยเหตุนี้นะครับ default subnet mask ก็จะกลายเป็นนะครับ 255.255.255 จุดนะครับ224 นั่นเอง นะครับนี่ก็คือที่มานะครับที่มาของ slash slash 27ก็แสดงว่ายืมนะครับ3บิตนะครับแล้วก็นะครับก็คือเอา 30 นะครับลบออกจาก 254 เราก็จะได้นะครับ 224 นี่คือค่า default subnet mask ซึ่งคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับในเครือข่ายย่อยๆ เหล่านี้จะต้องใช้นะครับ subnet mask เบอร์ 255 255 255.224 นั่นเอง นะครับต่อไปแล้วก็มาดู ครับนะนี่คือตัวอย่างกำหนด subnet mask นะครับซึ่งได้คุยไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่านี่คือตัวอย่างนะครับในคลาส B นะครับงั้นถ้าเรายืมนะครับยืมมานะครับ5บิตนะครับงั้นยืมมา 5 บิตนะครับงั้นครับงั้นตัวเลขนะครับ ของนะครับ default นะครับ subnet mask นะครับก็จะเปลี่ยนจาก 255.255.0.0 ก็จะกลายเป็น 255.255.248.0 ครับซึ่งนะครับในการคำนวณนะครับนั้นเขายืมนะครับ เขายืมนะครับมา 5 บิตนะครับก็เหลือนะครับอีก 3 บิตนะครับสำหรับ ในช่องนี้นะครับพอมาคำนวณนะครับเราก็จะได้ดังนี้ครับนี่คือ 1 2 4 8 16 32 64 128นะครับเราก็เอาตำแหน่งนะครับครับ1 2 4นะครับ8นะครับ8บวก16บวก32นะครับบวก64บวก128ก็จะกลายเป็น 248 นั่นเองนี่คือการคำนวณนะครับครับค่า subnet mask นะครับนั่นเอง ครับและนี่ก็ตัวอย่างนะครับ subnet mask ใน class B เช่นเดียวกันนะครับครับนี่คือที่มาของนะครับคำว่า 248 นะครับได้มาอย่างไร นะครับ ต่อไปครับเรามาดูนะครับครับ subnet mask ใน class C ซึ่งผมได้คุยคร่าวๆแล้วนะครับจากในกระดานนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่านะครับครับ111 นี่ก็คือ 3 บิตแรกนะครับที่เรายืมมาสำหรับคำนวณ subnet งั้นครับทีนี้เราคำนวณ subnet นะครับครับแล้วนะครับเราได้นะครับเป็น 224 นะครับได้มันเกิดจากการที่ 1 เครือข่ายย่อยนะครับมี 30 นะครับ30 เครื่อง 30 เครื่องนะครับเป็นลบออกจาก 254 นะครับเราก็จะได้นะครับ224 224 นี้เองนะครับงั้น 224 นะครับนั่นน่ะเนื่องจากว่าเรามีการยืมมา 3 บิตนะครับครับ3 บิตแรกนะครับก็จะเป็นนะครับ 1 2 4 8 16 32 64 128 เราก็เอานะครับ32บวก64บวก128 ออกมาเป็น 224 หรือใช้วิธีการง่ายๆนะครับแบบที่นะครับครับผมได้กล่าวถึงนะครับก็คือนั่นแหละครับถ้าเรานะครับ1 subnet เนี่ยได้ 30 หมายเลขนะครับก็ลบออกจากนะครับเครือข่าย 1 เครือข่ายเต็มๆเลยนะครับเนื่องจากเป็น 8 บิตมีได้ถึง 254 นะครับ254มาจากไหนครับก็เกิดจากนะครับ ครับ2ยกกำลัง8ลบได้2เท่ากับนะครับ254 นั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับวิธีการคำนวณนะครับมีได้2แบบนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างนะครับการกำหนด subnet mask ใน class C เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่านะครับถ้าเรานะครับยืมมา1บิตนะครับ default ครับเราทด subnet mask นะครับนะครับจะได้เหลือ 128 แต่ถ้าหากว่านะครับเรายืมมา 2 บิตนะครับตัว subnet mask ก็จะเป็นนะครับ192 ถ้าเรายืมมานะครับครับ3บิตนะครับก็จะเป็น 224 ถ้าเรายืมมา 4 บิตนะครับเราจะได้ 240 นี่คือตัวอย่างนะครับในการคำนวณนะครับหาค่านะครับ subnet mask สำหรับนะครับเครือข่ายย่อย ครับนี่คือต่อไปจะเป็นวิธีการระบุนะครับระบุ subnet ID ของ address โดยการใช้ subnet masking นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้คือครับการ นะครับการจัดทำนะครับ masking การจัดทำ masking นะครับโดยการเอานะครับหมายเลขเครือข่าย นะครับหมายเลขเครือข่ายนะครับกับนะครับ นี่อันนี้คือหมายเลขเครือข่าย นะครับหมายเลขเครือข่ายและหมายเลขเบอร์ IP ของนะครับเครือข่ายใน class B ตัวอย่างเช่นนะครับ IP ของเครือข่ายใน class B เบอร์ 154.71 นะครับจุดนะครับ 150 นี่คือ subnet นะครับงั้นนะครับเรายืมมานะครับเรายืมบิตนะครับมา 5 บิต เรายืมบิตมา 5 บิตนะครับนั้นเราก็เอามาคำนวณกันนะครับ คำนวณนะครับออกมานะครับเราก็จะเพื่อต้องการที่เราจะระบุนะครับ subnet ID ของนะครับครับ โดยใช้ subnet mask นะครับก็สามารถนะครับทำได้นะครับด้วยวิธีนี้จากอันบนนะครับตัวอย่างเช่น 154 71 150 42 นะครับแล้วเราก็เอา subnet mask นะครับนั้น 255 255 248.0 นะครับนะผลลัพธ์ที่ได้เกิดจากการนะครับเกิดจากการนำเอามาทำตรรกะเขาเรียกว่า and นะครับ and logic พอมาทำการ and logic นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่านะครับครับ1 1 ได้1นะครับ0 1นะครับได้0นะครับออกมานะครับก็จะได้เป็น 1 5 4 7 1 1 1 4 4นะครับแล้วก็0นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับวิธีการระบุ subnet ID นะครับ ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับdefault นะครับ subnet mask นะครับใน ของ class C นะครับและของ class B และของ class A นะครับอันนี้เราได้คุยไปแล้วนะครับ ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่มาของนะครับ default subnet mask นะครับในแต่ละคลาสเช่นนะครับ default subnet mask นะครับของคลาส A นะครับได้มาจากการที่ว่า 8 บิตแรกนะครับเป็นเครือข่ายด้วยเหตุนี้ต้องเป็น 255 ก็คือเลข 1 ทั้งหมดนะครับส่วนนะครับที่เหลือก็จะเป็นนะครับ000 ก็มาจากนะครับ0ทั้งหมดนะครับส่วนนะครับในคลาส B ในคลาส B นะครับก็นะครับ16 บิตแรกเป็นเครือข่าย 16 บิตหลังนะครับเป็น host ด้วยเหตุนี้นะครับเราก็จะได้ 255 255.0.0 คลาส C ก็เช่นเดียวกันครับนะใน 24 บิตแรกนะครับเป็นเครือข่าย นะครับแล้วก็ 8 บิตสุดท้ายนะครับครับก็คือเป็น host ด้วยเหตุนี้นะครับก็เป็น 0 ครับนี่คือที่มานะครับของนะครับการระบุนะครับ default นะครับ subnet mask ครับนี่คือตัวอย่างนะครับค่า subnet mask สำหรับ subnet ต่างๆในคลาส C นะครับก็อย่างที่ได้คุยไปบ้างแล้วนะครับว่า ครับสำหรับนะครับในกรณีที่นะครับเรายืมมา 1 บิต นะครับยืมมา 1 บิตนะครับก็จะได้นะครับ subnet mask เป็น 128 ยืมมา 2 บิตก็ 192 นะครับยืมมา 3 บิตก็ นะครับก็จะเป็นนะครับ224 ยืมมา 4 บิตก็จะเป็น 240 นะครับอันนี้ก็ได้กล่าวไปบ้างแล้วนะครับ ครับ นี่คือตัวอย่างสรุปนะครับสรุปนะครับตารางนะครับ subnet นะครับในคลาส C นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าครับจำนวนของนะครับเครือข่ายย่อยนะครับจำนวนของคอมพิวเตอร์ในแต่ละเครือข่ายย่อยนะครับและจำนวนบิตนะครับที่ยืม นะครับแล้วก็ตัวอย่าง subnet mask